เราถ่ายรูปแล้วมันรู้สึกว่าหน้าไม่เรียวค่ะ ก็เลยอยากตัดออก สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอินทุอร ริ้วกระโทกค่ะ ชื่อเล่นป๊อปปี้ค่ะ วันนี้มาตัดกรามค่ะ ตรงนี้ค่ะ เกิดขึ้นมาตั้งแต่รู้สึกตัวว่ามีกรามอะค่ะ ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะคะ ก็คิดว่าเออไม่อยากมีตรงนี้ เพราะว่ามันถ่ายรูปแล้วมันรู้สึกไม่มั่นใจอะค่ะ รู้สึกว่าหน้ามันใหญ่ค่ะ เวลาถ่ายรูปกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็หามุมยากค่ะ ไม่ค่อยมีแต่ว่าเรารู้สึกได้ว่าเออเราถ่ายรูปแล้วมันรู้สึกว่าหน้าไม่เรียวค่ะ ก็เลยอยากตัดออก ก็ดูใน เฟซบุ๊ก ค่ะ แล้วก็เห็นที่โรงพยาบาลนี้ขึ้นมารีวิว แล้วก็เข้าไปดู รู้สึกว่ารีวิวที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วมีคนมาทำเยอะ แล้วก็หน้าเรียวจริงๆค่ะ ก็เลยอยากทำ คุณหมอก็บอกว่าถ้าเกิดตัดออกก็คือหน้าก็จะเรียวขึ้นเยอะเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะแบบมันมันจะ smooth กันขึ้นเวลาถ่ายรูป หรือว่าหน้าตรงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะหน้าเล็กลงเรียวขึ้น รอติดตามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวตัดผ่าตัดเสร็จก็จะมาอัปเดตอีกทีนึงค่ะ เจอเพื่อนแล้วค่ะ เพื่อนคืออยู่ด้วยกันทุกวันก็ทักเราว่าหน้าเปลี่ยนขึ้นค่ะ คือหน้าเล็กลงมาก ฝึกตึงหน้าอยู่ค่ะ คุณหมอก็บอกให้ฝึกอ้าปากบ่อยๆ ก็จะเริ่มคลายขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะอ้าปากได้สูงขึ้นเท่าเดิม ก็ดีใจ พอใจมากเลยค่ะ พอใจมาก เพราะว่าเห็นผลจริงๆ ตามที่เราต้องการเลย ก็ใส่ใจดูแลเราดีค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ที่ผ่าตัดให้ได้แบบที่เราต้องการหน้าเล็กหน้าเรียวจริงๆค่ะ ฝากถึงเพื่อนๆนะคะที่อยากตัดกรามก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะเจ็บหรือว่าจะมีผลข้างเคียงอะไรก็คือคุณหมอทำดีมากคือแบบตัดแล้วเห็นผลจริงๆค่ะที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ